กาบท้าทายสบายดีท hmm. huh. uh ่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มาพบกับน้องดัดสายคิสคับเราเนาะมาในวันนี้เหอะว่ามีอะไรเนาะโอ้ยกาจิเฮ้อแป๊บหนึ่งค่ะเอาไหมวะหูกายนะ ม่วงน้ม่วงอยู่กันไม่หาหน่อยได้กินได้หน่อยหนึ่งห mm hmm. วาน ไป oh, ไม่ได้ออนไลน์เฮ้ยไปพัดโดดเขาไปกินเหรอเขาหยัน่ okay, s <S นเป็นวานนัดมาเข้าไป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 นี่พัาโดดถ้าทานเชื่อมากินรางวัลหรอจะไปป่าเนาะไปป่าใน กับเสด็จพี่สองคนเฮ้ยยังไงมาขอปลาทำช่วงเยากอุปกรณ์แล้วเนาะมีแต่น้ำเอาไปขอปลาก่อนสิไปเราต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์ให้น้องแรมได้ไหมเรือยจะไปเนี้ยฮะอแม่ิะบอกคิดว่าไปทางกลดไข่ไปเลยเนาะขอบวาท้าแล้วนี่นอาทาชทัพเออ เข้ากับไหลไม่ออข้างล้างเพื่อนเนาะล้างบาบเขาว่าเขาวเขาในขายเนาะจิไปได้เว้ยเด้ อดมันพุ่มหวนเลยโอ้โอสามอดเบื้องาเบื้องนั้นเนาะก็ใกล้เติบวยงเวียนียอยู่นี่แหละาปาไปกนี่ก็แม่นรักเจ้าเกาะเนาะแม่นบ้านน้องปักแหาาคิดอุ๊เต่าพานาม นวดให้เบืองหลักเบืองบุเธีก็พ่อมะขว่ามีสวนเขา่มาลักเอาพักเลยบ้าิีมกว่นะอือหือหลักจะแห้งมาก

ทำชิ้นใหน่อยบ้าล่ะเบิดนหเฮาก็ะหอดบานดีเรียบร้อันเจได้ท่านพี่อยู่ไหนท่านพี่ไปแล,แล้วก็ตามท่านพี่ไป <laughs> <laughs> เดี๋ยวคงจะมีเมียมาหน่งยเ <laughs> ชียงอ๋อ่า,าส์สิเลา

ยุตินี้มด้จามิตเนาะนี่นอกทานส้มฮากมาหอดสตนขายทานเด้เนาะถ้าสึคคำวันนี้บอกไปเลยนี่นะ,ะ,ะมี่มีกข้างงานสิชินยา่างไก่ถห้อะอืมสะาดเนาะห้าเหตุขอใต้ตะกี้ คนดวงดีไปขี่กระเพาะเอ็มรอยวะอาจารย์ยับตายมีขี่เว้ยใครมามา่ขี่แถวนี้วะก็ไปทานผู้ชมก็ไปก็ไปวาไม่หน่อไม้ทงมันทิ่มเลยมันไม่มีหน่อไม้ ตมวไม่เียงจะกี่วะพี่ว่ามันยหน่เหรอวะฮัลโหลจังหวะไปอีก,ก้อนนึงมันไม่มีอะไรเลยดึยน้ำตายแต่ตบ้านี้ โอ้ยกับบาดตาแดงมันแหมมันเป็นใบอะอ๋อเ้อสบ้าอ๋อเ้อสบ้ากินไหมโอ้กินไหมมันนี่แหละบ่มีหน่อยกินมันไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเอ๊ tham xe đi hào chỉ tụ tụ Nè Đó cân xe máy Thế nên hay khai ít leo xe máy Cảm thang được Mà khổ đầy nhà ngâm quẩn đầy <laughs> <laughs> à. Tải đến họ, giảm họ ra nhanh Họ mất đây Cắt อไม่ไม่เอาจิอยู่ดีก่มากเลยนี่แหละเพื่อนให้แม่ไดากับโยจิหววาเจ้าได้่ยหน่เนาะ เกี่ยวไปหาบอลนางแต่เกี่ยวเมื่อทางคือมันคือว่าฝนตกก็คือว่าบ่มีน่ะมีฝนน้ำมันไปไหนหมดรงเขื่อนแม่ตะบอกร่องวลงวัดเนี่ยไปข่าวนละบอนเออเอาน้ำเกี่ยวคนได้ตายเถอะว่าจะอะไรอยากใส่กินว่าเนาะ เมื่อไหมแทะตายและนี่ะมีอีกแล้วอื้อกว่ามาเริ่มเลยเอ้ยไปพ่อเมอคำเดื้ออื้อและ ได้ไม่สรงจะได้เดียวหัว <c oughs> ตายี่ขี่หรับวะอู้หูดวงดีแดดก็พอแดดขี่ก็เยอะกินข้าวลงไมเนี่ยกู มินขี่ตุ๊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 แล้วต,ตุ๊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 หุยเนาะไปแจได้กับพ่อใต้ที่ขี่ขาว่านี่พ่อขีอ่ว่าจมกินกันไม่ขี่อยู่ไม ก็เห็นมีอย่างเลยมีแต่ความว่างเปล่าวข้างาี้ห็นหท่านพี่อีอีันมีมีอะไรเลยนี่ này bạn này? กูจะได้กินน้อยกวา่ะไม่ต้องเหนื่อยเีกเราก็ไม่มีตังงีงไงจะทำยังไงมันก็ไม่ดีเออเออเดี๋ยวกาหัวกูสิเจ็บไหมนี่นั่งท่กทันพี่ยอยู่แลวเนาะ แค่น,น,น,นผู้ชมในขณะนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเป็นหน้องหญาติปอ้อมรุดอีกแล้วรุดดรุดแตนใช่เนาะอ้อาวชิบวบอดปลาเอาเดี๋ยวป้อเลืดคล้ายเดี๋ยวตัวนั่นนี่เท่าได้เนะ้ะ เชื yeah, so to to mm ้ออันต้นได้คุณผู้ชมเราจะเดินทางไปน้องแง่ป้อมเพื่อไปกินมะม่วงได้ก็กลับบ้านนะครับคุผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้หาหาเลยโมบ้าไปหอนด่บมะม่วงเขาก็สิกินเบิร์ตอีกนะไ้ตายเลยไม่ก็มีแต่ใบกับกอมันเหนื่อย อีกไหมเดี๋ยวไปหอดเขาจะถ่ายให้ท่านผู้ชมผูรูนเนาะ เ yeah. ือี yeah. ่พระท่านมานี oh ่ละทำไมไปกับเพื่อไม่ได้แดกอะไรเลยท่านผู้ทงโอ๊ยนก

แมนมะแมนเนี่ยขบวชมาบวชนะมั้งวิงวิ่งวิง สรุปว่าฉันไม่ได้อะไรเลยสรุปสรุปเนาะท่านผ้มเขามาดีนซื้อเนาะเขาบริมหาจากมาเทียบปลาพราไปแดบเบินกุมได้เนาะเขาก็เลย่งร้องมาวางทงมันก็คือเกา King. ถึงไกลถึงดีเรียกหมดในหัวสมบวรณ์มาสิกัดจองพี่น้องจกินเนี่ยก็กินของที่ม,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 มาได้เหยื่อ,อ ใช่ไมั้นข้าวหน่ไม้ใ่ป่เหี้ยงบ่เหี้ยงก็เช่นนี้ัารปรเก่าเลย บมีนะบมีอยี้นจะใยกับไหมมันกับลำมันได้กไเมย นอนเนี่ยนนะกับจังเมือ่อจ้าวบ้านนอนเากับจังเมือ่อ có kia đâu mà vậy hôm hoàng nữa, thầy mà có sẵn, trên nhà nào thưa ông, đại đặt nó mãi nó mỏ, để thớt cái đại. ร่งแม่้งเลยมันขาแทงนี่ปะดาาปไ่ต้องไปฝุนอีกเอาทางได้สอทางกันไปเน งลูกนางนี่แหละกาอบ่หมี่ยังได้เราถามชมสรุปเหมือนนี่นะถ้ามาเที่ยวซื้อๆเนาะเขาเลยมาหาทำไมมันบ่หมีการมาห่อเนี่ยเนาะเขากระสิได้ล่าทานชมไปเลยเนาะเพราะว่าเขากระจีมานั่งพักควอนเนาะกรสิกรับบ้านกับเพื่อนเนาะบ่ส่งแบกหรอกเพราะว่าเขามาก่อน ขานเขากับสได้ครับชมเป็นเราเด็กแตเขากินมากเไม่แด่ไปบันไดบันไดยังไปบางในก็ไดซ่องเนาะผู้ชมเดกหรอเด็กบายลาล้ว